สวัสดีค่ะ เมนู PlantBased วันนี้นะคะ ขอเรียกเมนูนี้ว่าน้ำพริกคนจนค่ะทุกคน ไปเจอช่องหนึ่งมาเขาทำน่าทานมากนะคะ แล้วก็วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ เราคิดว่าน่าจะมีติดครัวอยู่ทุกบ้าน เราก็เลยขอเรียกว่าน้ำพริกคนจน หรือว่าจะเป็นน้ำพริกงบน้อยก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ เขาบอกว่าสูตรนี้ต้องใช้กระเทียมไทยเท่านั้นนะคะ ก็เลือกดีๆนะคะ อันไหนที่มันมีราก็ทิ้งไป แล้วก็ล้างทำความสะอาดสักหน่อย นำมาโขลกให้ละเอียด ใส่มะขามเปียกค่ะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะ ปริมาณก็กะกะเอาได้เลยนะคะ จากนั้นก็โขลกให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลาวีแกนนะคะ แล้วก็จะมีผงปรุงรสคลีนสูตรครัวไทย อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ตามให้เข้ากันอีกรอบค่ะ แล้วก็ชิมรสเลยนะคะ อยากจะเพิ่มเติมรสชาติอะไรก็แล้วแต่เลยค่ะ เรารู้สึกว่ามันจิ้มกับมะม่วงเปรี้ยวก็ได้นะ กินกับข้าวสวยข้าวเหนียวก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ ทุกคน ใครไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำทานกันดูค่ะ